ขอนอบน้อมด้วยกายวาจาและจิตใจ ถวายความเคารพในพระรัตนตรัย อันประกอบไปด้วยพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะที่พึ่ง ขอกราบในเมตตาธรรมคุณศีลคุณธรรมกรรมฐาน ของหลวงพ่อพระครูพิมลธรรมรัตน์ หลวงปู่ครูบาบุญตันเตชะธัมโม อายุเก้าสิบหกพรรษาเจ็ดสิบห้า เจริญพรท่านศรัทธาพี่น้อง ผู้มีจิตใจใฝ่ในบุญกุศลและคุณงามความดีทุกท่าน ในโอกาสค่ำของคืนวันนี้ ซึ่งเป็นวันที่สามกรกฎาคม วันที่สามพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปรารภถึงวันมรณกรรม วันละสังขารของหลวงปู่ครูบาบุญตัน สามกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งทางคณะสงฆ์คณะศรัทธาบ้านเฮา จัดให้มีการฟังเทศน์ฟังสวด ทุกค่ำคืนของวันที่สามของเดือน เพื่อเป็นการรำลึกคิดถึง บุญกินบุญตานบุญศีลบุญธรรม ตลอดจนถึงบารมี ที่ได้ปกเก้าปกชีวิต เป็นบุญเป็นกุศลกับพี่น้องบ้านเฮา หลวงปู่มีอายุถึงเก้าสิบหกปี เป็กเป็นตุ๊เจ้ามาเจ็ดสิบห้าพรรษา กะอายุพรรษาเจ็ดสิบห้า แก่ในศรัทธาพี่น้องเราหลายคนที่นี่ หลวงปู่บวชตั้งแต่เราท่านหลายคนยังบ่เกิด อายุเก้าสิบหกปี เป็นพระมหาเถระผู้ทรงคุณ เป็นพระมหาเถระผู้ทรงบารมี ซึ่งบรรดาศรัทธาพี่น้องเราท่าน มีความรู้จักเคารพนับถือ เป็นที่ทราบทั่วกัน ในคืนนี้จึงได้มีการฟังธรรม ปรารภถึงครบรอบ ทุกเดือน ในการมีการ ได้มีการจัดให้มีเทศน์และสวดพระอภิธรรม โดยได้นิมนต์ตุ๊เจ้าจากวัดร้องเกิดอำเภอแม่ริมเป็นคนแสดงธรรมในค่ำของคืนวันนี้ ซึ่งตนตัวตุ๊เจ้านั้นได้อาจอ้างอัญเชิญเอาพระอัฏฐธรรมกถา อันเป็นพุทธศาสนสุภาษิต แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกขึ้นตั้งเป็นนิเขปบทเบื้องต้นว่า อัตถสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง แปลเป็นใจความคำภาษาไทยได้ว่า การตั้งตนไว้ในที่ถูกควร การวางตัวไว้ในที่เหมาะสม เป็นมงคลอย่างยิ่ง ท่านศรัทธาพี่น้องทุกท่าน ความเชื่อเรื่องมงคลในทางพระพุทธศาสนา พุทธเจ้าเพิ่นตรัสถึงมงคลไว้สามสิบแปดประการ ประการที่เราจะมาอู้กันคืนนี้ก็คือเรื่องของ การวางตัวให้เหมาะสม เหมาะสมจากอันหยังพ่อง เหมาะสมกับเพศ เหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับสถานที่ เหมาะสมเวลาโอกาส เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ วางตัวให้ถูกต้องสมควร เป็นสิ่งที่เราต้องพึงปฏิบัติ เพราะอย่างถึงต้องปฏิบัติ เพราะคนเราอยู่ด้วยกันย่อมต้องมีกฎ มีเกณฑ์ มีระเบียบ มีกฎหมาย มีสิ่งต่างๆ ตั้งขึ้นมาไว้เพื่อ นำไปใช้ร่วมกัน บ่ฮื้อเบียดเบียนกัน บ่ฮื้อละเมิดซึ่งกันและกัน การวางตัวให้เหมาะสมพี่น้องศรัทธาอย่างคนเฒ่าอายุแปดสิบเก้าสิบ จะมาใส่กระโปรงขาสั้น เกี้ยวหมากฝรั่ง มันก็เข้ากับไว้ ละอ่อนตัวน้อยตัวนิด นุ่งสิ้นต่วงเกี้ยวหมาก มันก็ถูกกับกาละตัวเก่า บ่ถูกกับวัยตัวเก่า บางคนมีตำแหน่งหน้าที่การงาน เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ข้าราชการทหารตำรวจ วางตัวบ่เหมาะสมกับตำแหน่งหน้าที่ ก็บ่เหมาะบ่ควร ในขณะที่เปิ้นเงียบ เฮาอู้กัน มันก็บ่เข้ากับกาลเทศะ บ่เฮือเกียรติสถานที่ ดังนั้นการวางตัวให้เหมาะสมถูกต้องจึงเป็นสิ่งสมควรอย่างยิ่ง เพราะมันเป็นระเบียบกฎเกณฑ์ที่เราปฏิบัติร่วมกัน เหมือนไปงานศพ เวลาไปงานศพเราฮู้กันอยู่ว่า งานศพเนี่ยคืองานขาวดำ งานไว้ทุกข์ การแต่งตัวไปงานศพเราฮู้กันทุกคนว่าต้องแต่งชุด สีขาวหรือสีดำ เพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่ผู้ถึงแก่กรรม เป็นการให้เกียรติคนตาย ให้เกียรติเจ้าภาพ เฮาฮู้กันอย่างนั้น ใครบ่สามารถใส่สีขาวสีดำได้ก็ให้ใส่สีอ่อนๆ แต่งกายสุภาพ เว้นสีที่มันลายฉูดฉาด ลองเอานุ่งเสื้อแดงไปพอเลย เหมือนบ้านเหมือนเมืองเปิ้น เปิ้นขาวเปิ้นดำกับมดตัวเขาแดงอยู่คนเดียวกลางวง เขาก็จะว่าเฮ้ออีนี่บ่ฮู้เรื่องฮู้ราว เปิ้นแต่งงานเปิ้นขึ้นเงินใหม่ เปิ้นมีความสุขเล่นดนตรีเต้นรำกัน เฮาติ้วพวงหลีดไปให้เปิ้นเนี่ย ก็ทำให้งานเปิ้นเสีย เท่ากับว่าเฮาบ่ให้เกียรติงาน ดังนั้นการวางตัวให้เหมาะสม การทำตนให้ถูกต้องจึงเป็นสิ่งสมควรที่เราจะกระทำกัน แล้วอย่างว่าศรัทธาพี่น้องทั้งหลาย คนเราเราอยู่ในสังคมถึงวันนี้ สังคมไทยเรา คนไทยเรามีข้อเสียคือนิสัยเสียอย่างหนึ่ง คือชอบด่า ชอบตำหนิ อันอย่างน้อยชอบว่าให้กัน ใครที่เล่นโซเชียล มี เฟซบุ๊ก มีไลน์ พอจะ ภาพอันยังออกมาก็ตาม จะเป็นภาพตู้เจ้าภาพคนบ้านภาพดีภาพให้ เฮาเขาเนี่ยขอเมื่อได้ด่าไปก่อน พอเถอะมีไผว่ากำดีรู้ มีข่าวอันยังออกมาคนเฮาด่าไว้ก่อน เปิ้นจะผิดจะถูกหัวสน เฮาเปิ้งใจจะด่าเขาด่าไว้ก่อน แล้วชอบตำหนิกัน คนไทยชอบจับผิด ไม่ชอบจับถูก อันยังก็ตามแต่เรื่องบดีเฮาอย่ามาอู้กันม่วน วันค่ำ เอามาเล่ากันเถอะ ถ้าเป็นเรื่องดีมันก็ได้ บ่ค่อยใส่ใจ เหมือนกับบางคนอ่ะต้องการทำคุณงามความดี จ๋าว่ามีคนสักคนหนึ่ง เป็นคนมั่นตีนมั่นมือเนาะ ทุกวันศีลวันพระ มีดขี้ลืมอย่างอันเขาบอกให้เกียน เปิดไผ่แทะหญ้าเพียวถนน ตัดกิ่งไม้ที่มันเลยออกมานอกถนน เพียววัดเพียววา วันดีคืนดีก็ล้างห้องน้ำวัด วันดีคืนดีก็เพียวทางเข้าป่าช้า วันดีคืนดีก็เพียวถนนหนทาง หันขี้เนี่ยกระดาษตกตามข้างถนนไล่เก็บ ทำอย่างเงี้ยทุกวัน มีใครจ้างสักบาท แต่ที่เราจะอนุโมทนาขอบคุณ โอ้ ไอ้นี่มันอย่างมาดีแต๊ดีว่า มันตีนมันมือใจมันอย่างมาดีจิตมันอย่างมางาม เงินบ้านไผก็ไม่ได้เฮือมัน มันอย่างมาดีแต๊ดีว่าพอถนนบ้านเฮาหมดใส่เป่งกับมันแล้วหรอ วัดวาสะอาดสะอ้านกับมัน มันอย่างมาดีอันล้ำเหลือ แต่ที่จะอนุโมทนาขอบคุณกัน กลายเป็นว่าเมื่อเปิ้นว่าได มันหาเสียงมันมาอย่าง มันจะลงสอทอสมัยหน้านี่ วานคะแนนกว่าเปิ้นเลือกมันนี่วะ เปิ้นจะลงสอทอลงกำนันพ่อหลวงเรื่องของเปิ้น เปิ้นมีสิทธิ์ที่จะลง เปิ้นทำความดีผลงานผลดีก็ได้กับบ้านกับเมืองเฮา เฮามีหน้าที่เปิงใจก็เลือกเปิ้น บ่เปิงใจก็บ่ต้องเลือกเปิ้น นี่แหละคนไทยเฮาพี่น้องสุมาเด้อบางคนกินเหล้า กินเหล้าตั้งแต่น้อยจนเฒ่า วาสานี้ตั้งใจจะยั้ง โอ้จะยั้งละเหล้ายาปากปิ้ง วาสาเนี่ยสามเดือน จะหันหน้าเข้าวัด กำขันดอกนุ่งชุดขาวไปฟังธรรม ลดละเลิกอบายมุข ถ้ายั้งสามเดือนนี้ได้ ก็จะยั้งต่อไปตลอดชีวิต ตั้งอธิษฐานไว้ แต่ที่เราจะอนุโมทนาสาธุบุญกับเปิ้น โอ้ย บุญแต่ อนุโมทนาตัวเนอ ยั้งสามเดือนพอร้องหน้าใสมาจะหนัก คือหอดแต่ก่อนปวดหัวเป็นขีบเป็นขีบ เมาเหล้านอนเหี่ยตามข้างถนน เหี่ยวเสเตียวเหม็นบึ้กเหม็นบึ้ง บ่เที่ยวตั้งแต่เข้าวัดพอร้องหน้าจื่นตาใส สุขภาพดีขึ้นจัดนักตับใสไตสะอาด โอ้ถ้ายั้งสามเดือนนี้ได้นะ ยั้งตลอดไปก็จะดีขึ้นมาแห่งจัดนัก เก็บเงินเก็บทองลูกหลานจะม่วนอกม่วนใจ แต่ที่เราจะอนุโมทนาบุญกับเปิ้น กลายเป็นว่าเปิ้นว่าไหน เออ หมูทรายปากเป้า แต่งกรรมคำดอกเข้าวัดใจวิร้านเหล้าบนอีวะ ก็เปิ้นจะมีร้านเหล้าร้านเบียร์ก็เรื่องของเปิ้นเปิ้นยังเข้าวัดตัวอยู่บ้านด่าของเปิ้นเนี่ย วัดก็มาเข้าปากมาดีว่าให้คนอื่นอย่างเงี้ยตัวมาสร้างก่อแล้วไปว่าให้คนอื่นนี่แหละคนไทยพี่น้อง เมื่อตะวันวันซืนเดือนที่แล้ว พี่น้องคงติดตามข่าวเนาะ น้ำท่วมทางภาคอีสาน จังหวัดอุบล น้ำมันท่วมเมื่อคืนเจ้าบ้านหนีตายหล่นขึ้นบนหลังคาก็ครอบแทบแคบบางคนได้อย่างซากอย่างได้กระลูกกระหลานอุ้มขึ้นบนหลังคาบน ตู้เย็นทีวีรถจมน้ำเนี่ยยายก่อมได้ เอาชีวิตรอดไว้ก่อน พี่น้องโหก็กลุ่มคนกลุ่มแรกที่ไปช่วยเหลือ เจ้าบ้านที่หนีตายคือใคร ตุ๊เจ้า กว่าหน่วยงานราชการจะตกเบิกงบกว่าจะลงมาช่วยกว่าปู่บินบรรลือฤทธิ์จะรวบรวมเงินได้สามสี่ร้อยล้านมาแจกคนห้าพัน ตุ๊เจ้าคืนมุ่งมาได้รับตุ๊เจ้าอีสานพุ่นนะ เก็บมาม่าปลากระป๋องบะฟักบะแตงบะถั่วของอันอย่างที่พอมีในก๋วยในสัง เอามาข้าวสารมานึ่งมาหุงทำอาหารการกินใส่ถุงแซวใส่กล่องโฟม เพราะว่าเจ้าบ้านหนีตายทั้งคืนมีเวลาไปทำอาหารแน่เมื่อเจ้าต้องหิว เอาอาหารไปแจกตอนเช้าช่วยบรรเทาทุกข์เบื้องต้น ตุลุงเท่าอายุเจ็ดแปดสิบพายเหือเอาของกินใส่ในพายในเหือในเหือพายไปส่งเปิ้น ยื้อบเติงกับมัดปลายไม่พายยื้อหือ ตุปีตุน้องบางตนอายุหนุ่มว่ายน้ำแข็งเอาใส่กระมังของกินใส่กระมังไปถุงไปถุงว่ายน้ำไปโดยยูกระมังไปโดยแจกฮือตุเจ้าเอาแจกตุเจ้าแจกฮือสถาที่หนีตายบนหลังคา แต่ที่เขาจะอนุโมทนาสาธุกับไป ปรากฏว่ามีคนกลุ่มหนึ่ง ว่าเฮือว่าไง เลี่ยง มันใช่หน้าที่ของตุ๊เจ้าอวดลวดนี่วะ โอ้ก็คนจะตายอยู่หลังคานั่นเขาว่าตุ๊เจ้าเลี่ยงนี่วะ ไม่ใช่กิจของสงฆ์ กิจของสงฆ์ต้องอยู่วัดทำสมาธิก่อศรัทธาเพื่อเดือดร้อนพี่น้องฟังเนอะเมื่อเจ้าบ้านอยู่ดีมีกิน ใส่บาตรเฮือตุเฮือพระเนรได้ครบได้เคี้ยวได้ฉันบางตนจะบ่ตุ้ย จนว่าอยู่ดีมีสุข เวลาเจ้าบ้านเดือดร้อน ตุ๊เจ้าก็ไปแบ่งเบาความทุกข์ความยากของตามอัตภาพตามกำลังตามเต้าที่จะช่วยได้การที่บางคนว่าเฮ้ยบ่ใช่กิจของสงฆ์พี่น้องไอ้คนที่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยหยังพูดนั่งอยู่ในห้องคอมพูดพิมพ์ได้มันจะห้องเปิ้นสักบาทมันจะลงมาช่วยเปิ้น แล้วพี่น้องศรัทธาทุกท่านนี่แหละคนไทยจึงไม่อยากทำความดีเพราะคนเราชอบจับผิดชอบเพ่งความผิดและชอบตำหนิมากกว่าที่จะชื่นชม พี่น้องศรัทธาทุกท่านเราเป็นคนไทยเราเป็นคนพุทธเป็นพุทธแบบไหน คำว่าพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน รู้จักอย่าง รู้ความเป็นจริงว่าสังขารร่างกายเขานี่อนิจจังทุกขังอนัตตาความเป็นของบ่มั่นมาเที่ยงเป็นทุกข์เป็นของเจ้ตัวเจ้ตน ตื่นจากอย่างตื่นจากกิเลสตัณหา ตื่นจากความโลภความโกรธความหลง เบิกบานจากอย่างเบิกเบิกบานจากความสุขที่เกิดจากการทำความดีเบิกบานจากบุญเบิกบานจากจิตจากใจ มีความสดชื่นในการทำความดีทำสิ่งดีปฏิบัติดี บางคนบางท่านเป็นพุทธตามบัตรประชาชน เป็นพุทธตามทะเบียนบ้าน ลองถามอย่างเกี่ยวกับศาสนาที่หู ตุเจ้าไปเทศธรรมในงานธรรมสัญจรแห่งหนึ่ง เปิดถามปัญหาธรรมะ แล้วก็ถามปัญหาความรู้ทั่วไปความรู้รอบตัวถามปัญหาสัพพะ เหตุการณ์ปัจจุบันห้องเปิ้นจกเบอร์หรอกเลือกคำถาม คำถามข้อนี้เปิ้นถามว่า ภาษากลางนั่งพระเพียบ กำเมืองฮ้องว่าอะหยัง โอ้ตัวคนเท่าเป็นร้อยเอิ้นกันลูกก็ตอบป้อละแม่อีบะ หูหมด เลยไผ่ไม่ได้สักคนคำถามข้อนั้นข้อมันลูกตอบกันหมด เสียคำถามข้อต่อไปเปิ้นจกเบอร์ได้คำถามพระศาสนาเอาละคำนั้น เอาคำถามข้อนี้เป็นคำถามเกี่ยวกับศาสนาเนอ พระพุทธเจ้า ตรัสโอวาทปาติโมกข์ เป็นธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ย่นย่อลงแล้วเรียกหัวใจพระศาสนา สรุปแล้วมีสามอย่างอะไรบ้างดาร์กแซฟกำนั้น ลองถามเดียวไปตอบได้พอนะหัวใจพระศาสนา สัพพะปาปัสสะอักขละนังละความชั่วทั้งปวง กุศลสูปสัมปทาทำความดีให้ถึงพร้อมสัจจิตปริโยทปนังการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ จำง่ายๆก็คือละชั่วทำดีมีใจบริสุทธิ์ ตอนนี้หัวใจพระศาสนา แต่มันยังมีเบาหัวมดศรัทธาเป็นน้องคนเราเป็นพุทธพุทธแบบไหนพุทธตามทะเบียนบ้านพุทธตามบัตรประชาชนถามใส่ใจศรัทธาเป็นน้องถึงวันนะ บางคนบางท่านก็ยังว่านะ ไหว้พระพุทธสะดุดทองคำ ไหว้พระธรรมย่ำยีใบลาน ไหว้พระสงฆ์หลงลูกเจ้าบ้าน ไหว้พระพุทธสะดุดทองคำสุมาเถอะบางคนกับพระไหว้พระใครทำบุญวันเกิดถวายสังฆทาน ตามเตียนภาษาพระอาบน้ำฝน บัดเดี๋ยวนิยมขนาดมันไปง่ายเนาะมีรถอย่างกันตะเวนไปทำเก้าวัด วัดเดียวมันปอม่วนปอตานค่อยไปสักเก้าวัด ไปวัดแรกมันมีปัญหา วัดที่สองสามสี่ห้าเป็นต้นไปเอาเรื่องแล้วกำนัน ลองขึ้นวัดที่สองสามสี่เอาละเนี่ยมึงขอพอวัดเนี่ย งามสะอาดสะอ้านวัดตะกี้เป็นลายมีแต่กะขี้หมามึงวัดอีก ตันอย่างตีวัดละ ตู้เจ้าวัดเพเปิ้นมันวัดคุณได้ขี้ค้านอีเลยว่ะ ตัวเก่าไปทำบุญก็นึกว่าจะไปเอาบุญกลายเป็นไปสำรวจวัดก่อนนะ เอาตุ๊เจ้าวัดไทยคนเหนือมาเปรียบมวยกันก็มี วัดปุ้นงามวัดเพบ่งาม วัดปุ้นสะอาด วัดเพสกปรก หายเหลือตุ๊เจ้าวัดปุ้นอย่า ก็โน่ไปทำบุญแล้วใจเป็นบุญกลายเป็นไปจับผิดจับถูกไปสำรวจวัดเนี่ย บางคนกราบพระ กราบหนึ่งกราบสองกราบสามแง่หัวหน้าพระพุทธเจ้าพระพุทธรูป กูว่าพระเจ้าองค์นี้บางงามอีก หัวค่อยเปิดหน่อยเว้ย ตาเท่ากันเนี่ยไม่รู้ พระเจ้าวัดเฮาเปิ้นงามมุดังแสง องค์นี้ของปลอมเศร้าคลุหันอีวะ ก็นึกว่าไปไหว้พระพุทธแล้วคิดถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ เข้าถึงหัวอกหัวใจตัวเก่าว่าไหว้พระพุทธแล้วเฮาสบายใจอย่างไร เฮาได้บุญได้กุศลอย่างไร กลายเป็นไปตีเพียพระเจ้ากับพวกเรา เนี่ยพี่น้องศรัทธาทุกท่านบางคนอย่างว่านะไหว้พระพุทธสะดุดทองคำไปอีกอยู่ที่เปลือกองค์พระ ตุ๊เจ้าเจ้าว่าศรัทธาที่นั่งฟังธรรมหลายคนเนี่ยถึงหมดเนี่ย ต้องมีคนห้อยพระที่คอเนี่ย บางคนใส่เข็มกลัดกลัดตังอกเสื้อ ตุ๊เจ้าเจ้าว่าทุกคนต้องห้อยพระ แล้วคนที่ห้อยพระ เชื่อเลยว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บ่มีใครเอาพระพุทธเจ้าห้อยคอสักคนนะ แต่ถ้าเป็นเรียนหลวงปู่เรียนครูบาเรียนหลวงพ่อมีหมด หลวงปู่นี่กาแม่นไขมาน หลวงพ่อองค์นี้เมตตามหานิยมคนฮักคนหง ครูบานี่สมัยแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่ พี่น้องสตาการจะแม่นขายจะมานขายครัวม่วนบ่ม่วนมันที่อยู่ที่ผ้าห้อยคอมันอยู่ที่สลิดเขาเว้ย ลองปากดีอย่างนิสัยดีครัวมันขายม่วนลองห้อยพระเต็มคอปากก็บ่ม่วนอู้ก็บ่หวานสลิดก็บ่ดีไผ่จะไปมาซื้อครัวของมัน บางคนบางท่านสตาพี่น้องห้อยพระที่คอมีไผ่พระพุทธเจ้าห้อยคอเขาก็ถามยังบอกพุทธเจ้าห้อยคอมันมาดังอีกว่ะ หลวงปู่นี้ดังหลวงพ่อนี้เด่นอีหลก ทั้งทางที่หลวงปู่ครูบาทั้งหลายเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้า แต่พุทธเจ้าเขาบ่เคยอู้จาถึงเลย เพราะถือว่ามันดังมาดัง ท่านศรัทธาพี่น้องหลาย ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ย มีข่าวเฮลิคอปเตอร์ตก เฮลิคอปเตอร์ตกเนี่ยเครื่องบินตกเนี่ยมีเจ้าสัวคนหนึ่งตายตกเครื่องบินลำนั้น มีเงินเป็นหูจะกี่พันล้านตกเครื่องบินตาย เขาก็สำรวจแล้วว่าก่อนตายเนี่ยการแต่งตัวมีทรัพย์สินอย่างพ่องชุดที่ใส่ขึ้นเครื่องบินวันนั้นหลายหมื่นก็ถูกแปลงเหลือเงินเดือนเอาก่อน ก็ชุดสูทตัวเดียวนั่นนะ แล้วมีพระที่ห้อยคอเป็นพระสมเด็จรุ่นแรก เป็นรุ่นที่หายากที่สุดสมบูรณ์ที่สุดงามที่สุดองค์นั้นประมูลราคาสามสิบล้าน แปลงเหลือหวยแล้ววันที่หนึ่งห้าใบก่อน ห้อยคอสามสิบล้านกับพระองค์นั้นอันยังก็ขึ้นก็ตกเครื่องบินตายไปก็แล้วลูก ขนาดสามสิบล้านยังตายแล้วร้อยเก้าสิบเก้าบาทอย่างเฮานี่มารอดอ่ะ พี่น้องศรัทธาทุกท่านหันก่อเวลาคนเราให้ความสำคัญ พระห้อยคอเนี่ยเขาหลงตามกันว่าพี่น้องไปติดตามข่าวจากวัดละปูนเนี่ยใกล้ๆเขาเนี่ยสามสี่ปีที่แล้ว เจดีย์วัดอะไรอย่างพวกบอกล่ม เขาก็ไปสำรวจกรมศิลป์ไปพอแล้วนะโอ้ปะหม้อต่อม แก่นหนึ่งมันแตกแล้วข้างในมีพระรอด กรมศิลปากรไปสำรวจพอพระรอดในหม้อต่อมนะอายุแต่ละองค์นะสามร้อยกว่าปี ปดโตออกข่าวหน้าหนึ่งเป็นเดือนบุญเซียนพระแห่บูชาแน่นวัดองค์ละสามแสนอุปโล ตอนนี้ก้อยเนี่ยนะสามแสน ดินละปูนออกมาแปลงไม่แปลงบ่ ก็บ้านเฮาตารางวากี่พันเนี่ย ตะเอียะสามแสนปลายแว่นน้อยๆอย่างนั้นนะใครเคยส่องพระของปู่จารย์เคยแว่นน้อยๆนะส่องเข้าส่องออกนั่นนะ เนื้อ